เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับมหกรรมการลงทุนครบวงจร Set in the City 2014 นะครับ ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับ ในขณะที่บรรยากาศภายในงานเองก็อัดแน่นไปด้วยข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนครับ งานในปีนี้ได้รับเกียรติจากนายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และนางเกษรามัญชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รวมถึงผู้บริหารในแวดวงตลาดทุนที่ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยรัฐมนตรีคลังได้เน้นย้ำกับภาคตลาดทุนครับว่ารัฐบาลกำลังเร่งผลักดันนโยบายต่างๆให้เกิดขึ้นโดยเร็ว เพื่อให้เป็นไปตามโรดแมพที่วางไว้ รวมไปถึงการปรับปรุงกฎหมายด้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับภาคตลาดทุนด้วย ด้านผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ได้พูดถึงการเติบโตของตลาดทุนตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ว่ามีการเติบโตหลายด้าน ทั้งจำนวนบัญชีที่เพิ่มขึ้นถึง สี่ เท่า เป็นกว่า หนึ่ง ล้านบัญชีในปัจจุบัน ในขณะที่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า ห้า เท่า มาอยู่ที่ระดับ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทในปัจจุบัน จนเป็นเครื่องสะท้อนความสำเร็จของงาน Set in the City ที่จัดขึ้นตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์เองในงานนี้ก็ได้ตั้งบูธร่วมให้ข้อมูลนักลงทุนสำหรับการวางแผนทางการเงินตลอดทั้ง สี่ วัน ที่งานจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์นี้
ตลอด สี่ วันนี้นะคะ นอกเหนือไปจากบูธทั้งหมดประมาณร้อยองค์กรแล้วเนี่ยนะคะ ท่านที่เรียกว่าอาจจะเรียกว่ายังไม่เคยลงทุนเลยนะคะ อยากเรียนเชิญให้มาที่บูธตลาดหลักทรัพย์ เพื่อที่จะวางแผนทางการเงิน เพื่อที่จะเรียกว่าตรวจสุขภาพว่ารู้ใจตนเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ รับความเสี่ยงได้แค่ไหนก็สามารถที่จะหลังจากนั้นก็สามารถเข้าสู่บูธต่างๆได้ หรือถ้าเป็นคนที่เคยลงทุนอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะเข้าไปสู่บูธหรือว่าไปสู่ในงานสัมมนาที่จะทำให้เรียกว่ารับกลยุทธ์ของท่านเนี่ยนะคะให้ให้เฉียบคมมากขึ้นนะคะ
สำหรับบรรยากาศการออกบูธของสถาบันการเงินที่ร่วมงานในปีนี้ดูโดยรวมๆแล้ว ดูเหมือนจะมีไฮไลท์ที่เน้นเอาใจนักลงทุนประเภทออนไลน์มากเป็นพิเศษครับ ทั้งระบบการซื้อขายหุ้น การซื้อขายอนุพันธ์หรือกองทุนรวม ที่ผู้ลงทุนยุคใหม่ สามารถทำรายการในแบบออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา
ปีนี้ฟิลิปว่ามาเต็มรูปแบบเลยนะครับ เราก็เตรียม Product ที่หลากหลายมานะครับ cover ตั้งแต่หุ้นอนุพันธ์ กองทุนรวมนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับวันนี้ก็เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายที่เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับนักลงทุนที่สนใจเข้ามามองหาเอ่อเอ่อ เรียกว่าผลิตภัณฑ์ทางการลงทุนดีๆนะฮะในในในบ้านเราแล้วก็ทั้งต่างประเทศนะครับทีมงานก็เตรียมมาเต็มที่นะครับว่าสามารถจะให้คำแนะนำหรือก็ ดูเรื่องของความเสี่ยงของลูกค้านะฮะแล้วก็มาจัดพอร์ตให้ลูกค้าเป็นลักษณะของ asset allocation นะครับ ปีนี้ ไม่ทราบว่าใครซื้อ แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็สามารถเข้ามา ตรวจสอบเราได้นะครับนักวิเคราะห์กองทุนของเราก็ได้เลือกคัดสรรมาแล้วนะครับว่า แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่โดดเด่นของปีนี้เนี่ยจะเป็นตัวไหนบ้างนะครับ
ก็คงจะเป็นระบบทางอินเทอร์เน็ตของเราซึ่ง cover สินค้าทางการลงทุนหรือ Product ทางการลงทุนเนี่ยแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการลงทุนซื้อขาย หน่วยลงทุนของกองทุน ซึ่งเราเรียกว่า Nomura iFund นะครับเรื่องของการซื้อขาย หุ้นอนุพันธ์รวมไปถึงระบบ Margin Loan นะฮะซึ่งเราก็ทำ บนระบบอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะฮะแล้วก็พูดถึงระบบเรื่องของการซื้อขายหุ้นต่างประเทศด้วย ซึ่งปัจจุบันเราก็สามารถซื้อขายหุ้นในสิงคโปร์ฮ่องกงอเมริกาได้ทางระบบอินเทอร์เน็ตด้วย
ด้านบริษัทประกันชีวิตเองก็ไม่น้อยหน้าครับ เมื่อได้ขนกรมธรรม์และผลิตภัณฑ์การออม มานำเสนอผู้ลงทุนภายในงานนี้ด้วยเช่นกัน
วันนี้ทางกรุงเทพประกันชีวิตก็มีผลิตภัณฑ์นะคะในหลายรูปแบบให้กับประชาชนที่มาในงาน Set and the City ในวันที่ สาม ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสาม นี้นะคะ ก็มีในเรื่องของการวางแผนทางการศึกษา การวางแผนทางการจะเสียภาษีเสียอย่างไรนะคะแล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของประกันชีวิตด้วยนะคะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ครบวงจรหมดเลย แต่ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เรามีสินค้าออกมาใหม่ ก็คือเรียกว่า Unit Pension ซึ่งเป็นตัวที่ไว้สำหรับคนเกษียณเตรียมพร้อมในทุกๆด้านค่ะ
ส่งท้ายด้วยไฮไลท์ที่สำคัญของงาน Set in the City 2014 ก็คือเวทีสัมมนาที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน ได้เตรียมข้อมูลมาให้กับนักลงทุนเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน และวางแผนทางการเงินได้อย่างเหมาะสม สมกับแนวคิดของงานที่หวังจะให้เป็นปีที่การลงทุนจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล นักลงทุนท่านใดที่กำลังมองหาโอกาสและข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนเชิญแวะมาได้ที่งาน Set in the City 2014 ซึ่งจะจัดขึ้นที่ชั้น ห้า สยามพารากอน ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับ อาทิตย์คุสิตาทีมข่าว Money Channel รายงาน